Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า เกมกาชามือถือน้องใหม่ ที่เพิ่งจะเปิดเซิร์ฟจีนไปเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมา และล่าสุดกำลังจะเปิดเซิร์ฟ global ให้คนต่างประเทศได้เล่นกัน ช่วง beta ก็เพิ่งจะจบไปได้ไม่กี่วัน ซึ่งเราก็เป็นคนที่ได้สิทธิ์เข้าทดสอบจากการลงทะเบียนไปกับเขาด้วย Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า เป็นเกมแนว Turn Based ที่มีการนำลูกเล่นของเกมการ์ดมาประยุกต์ใช้ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Timekeeper คอยวางกลยุทธ์ จัดการกับศัตรูตามเนื้อเรื่อง ซึ่งตัวละครที่เราจะใช้ในการต่อสู้เนี่ย ก็คือตัวละครที่ได้จากการกดกาชานั่นเอง ระบบการเล่นค่อนข้างเรียบง่าย แต่ละตัวละครจะมี skill ซึ่งมาในรูปแบบการ์ดที่แตกต่างกัน ผู้เล่นจะต้องคอยบริหารการ์ดในมือ เวลาเราใช้การ์ดไหนไปแล้ว ก็จะต้องรอให้จั่วได้ใบนั้นอีกครั้ง ถึงจะสามารถใช้มันได้อีกรอบ ลูกเล่นอื่นๆ ก็จะมีการแพ้ชนะทางของแต่ละธาตุ การสกัดการโจมตี การผสมการ์ดแบบเดียวกันเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสามารถนั้นๆ เรียกได้ว่าการต่อสู้หนึ่งรอบเนี่ย มีอะไรให้คิดและก็วางแผนอยู่ไม่น้อยเลย แต่ที่เราชื่นชอบเป็นพิเศษก็คืองานภาพ เราค่อนข้างประทับใจตั้งแต่ตัวอย่างตอนเปิดตัว ถูกจริตกับลายเส้นแบบนี้มาก สำหรับเราแล้ว character style นี้เนี่ยชวนให้คิดถึงเกมพวก Arknights หรือไม่ก็ Alchemy Star หน้า ยู ไอ ก็ดีไซน์ออกมาได้อย่างเรียบหรูดูสะอาด เพลงประกอบไพเราะ ฟังได้เพลินๆ เรียกได้ว่างานออกแบบโดยรวมแล้วเนี่ยค่อนข้างถูกใจเรามากๆ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเสียงพากย์ เกมนี้มีการพากย์เป็นภาษาอังกฤษในเนื้อเรื่องหลัก ซึ่งตลอดการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีเสียงประกอบไม่ใช่แค่ตัวหนังสือขึ้นมาลอยๆ ทำให้เราเข้าใจนิสัยใจคอของตัวละครมากยิ่งขึ้น ไม่รู้ว่าเสียงพากย์แบบนี้เนี่ยจะมีไปตลอดทุก chapter หรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่ทดลองมาเนี่ยก็มีให้ได้ฟังอยู่ในทุกๆ part
What, what are you doing?
ที่เล่ามาทั้งหมดเป็นเหมือนกับภาพรวมของเกมที่เราได้เจอจากช่วง beta และก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ลองทำวิดีโอเนื้อเรื่องของเกมนี้ แนวทางของเรา เราจะใช้วิธีการเล่าแบบสรุปรวมๆ กล่าวคือเราจะไม่ลงรายละเอียดแบบ detail เอาให้พอเห็นภาพรวมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะได้ไม่เสียอรรถรสจนเกินไปสำหรับใครที่อยากไปเล่นด้วยตัวเองอีกที แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาช่วงอารัมภบท เรามาปูพื้นด้วยเรื่องย่อที่เกมได้ให้เรามาคร่าวๆกัน
The next part is, oh, bad news. That bloody, bloody reverse. It took away so many precious C Ds of mine. But don't you worry. The smart Captain Regulus can always bring you her best collections. Now, let's have a treat for the ears.
ตัวเกมมีการพูดถึง The Storm ซึ่งเราจะขอเรียกมันเองว่าพายุกาล พายุนี้เริ่มต้นขึ้นในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือก็คือช่วงเวลาสุดท้ายของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเอง ผลกระทบที่ตามมาก็คือกระแสเวลาไหลย้อนกลับ เกิดเหตุการณ์ฝนตกขึ้นฟ้า เม็ดฝนหลากสีสันสร้างภาพมายาประหลาดบนวัตถุใดๆก็ตามที่มันสัมผัส เมื่อพายุสงบลง นั่นก็คือจุดจบของยุคสมัยนั้นๆ จุดจบที่ทุกสิ่งทุกอย่างของยุคนั้นค่อยๆจางหายไป เราจะได้รับบทเป็นเวอร์ติน Timekeeper สาวผู้ที่สามารถมีชีวิตอยู่ในกระแสพายุกาล ภารกิจของเธอก็คือการตามหา Arcanist ผู้ใช้พลังเวท และพาพวกเขาให้รอดพ้นจากพายุกาล เรื่องราวเริ่มต้นที่เรือโจรสลัดลำหนึ่ง ที่มีกัปตันเป็นดีเจสายร็อกนามว่าเลกูลัส เธอได้จับตัวคนแปลกหน้าที่แอบสะกดรอยตามเรือของเธอ ระหว่างที่กำลังสอบสวนพวกเขาอย่างเมามัน เรือของเธอก็ได้เจอกับบางอย่างเข้า แอปเปิล หนึ่งในลูกเรือรายงานว่าได้มีเรือยักษ์สีดำเข้ามาโจมตี เรือนั้นมีสัญลักษณ์ของกลุ่มก่อการร้ายเมนัสวินดิกเท เลกูลัสเข้าใจว่าพวกนั้นเป็นพวกเดียวกับคนแปลกหน้าทั้งสอง จริงๆแล้วไม่ใช่ ทั้งสองเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจการของ The Foundation แต่นั่นก็ไม่สำคัญแล้ว เพราะเรือของเธอกำลังจะจมลงในไม่ช้า ภาพตัดมาที่อีกกลุ่มตัวละครที่กำลังติดตามสถานการณ์เรือล่ม ซอนเนตโต หัวหน้าของภารกิจจาก The Foundation กำลังกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเป้าหมายของพวกเธออย่างเลกูลัสกำลังโดนเล่นงานจากเมนัสวินดิกเท และพวกพ้องของเธอก็กำลังตกเป็นเหยื่อด้วยเช่นกัน หนำซ้ำ พายุกาลก็กำลังจะมาถึงในอีก ห้าสิบ นาที เธอเลยได้ทำการเรียกตัวเวอร์ติน หรือ Timekeeper ผู้มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับพายุกาลเข้ามาช่วยเหลือในภารกิจของเธออย่างเร่งด่วน เวอร์ตินถูก teleport มารับ brief สถานการณ์อย่างรวดเร็ว เธอตกลงจะให้ความช่วยเหลือ ซึ่งหลังจากนั้นคนทั้งสองก็จะได้ใช้ floppy disk ไอเทมสื่อ arcane teleport ไปยังณจุดเกิดเหตุ
Think of the destination. Name it in the vision. Then the ritual of teleport will start.
ตัดมาที่ชายฝั่ง เลกูลัส กับผู้ตรวจการของ The Foundation ทั้งสองคน พยายามรับมือกับพวกเมนัส ไปพร้อมๆกับการหลบหนีอย่างทุลักทุเล ทันใดนั้นเอง เวอร์ตินและก็ซอนเนตโต ได้ teleport มาพร้อมกับจัดการพวกเมนัสจนหายไปด้วยพลัง arcane ของซอนเนตโต หลังจากนี้จะเข้าสู่เกมแนวจัดทีมสู้ เวอร์ตินที่เป็นตัวแทนของเรา นอกจากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพายุกาลแล้ว ยังมีความสามารถในการวางกลยุทธ์อีกด้วย เวอร์ตินขอให้เลกูลัสร่วมต่อสู้ ซึ่งเลกูลัสก็ยอมแต่โดยดี เพราะเธอกำลังโมโหพวกที่ทำลายสมบัติของเธออยู่
Left hand's up. Now right hand's up.
We did it! We broke out of the enemy's encirclement. Thank you for your decisiveness, Timekeeper.
เวอร์ตินสามารถพาทุกคนฝ่าวงล้อมศัตรูไปได้ ซอนเนโตได้ชี้แจงสาเหตุที่ต้องตามตัวเลกูลัส เพราะเลกูลัสปฏิเสธการลงทะเบียนในฐานะผู้ใช้อาร์เคน ซึ่งเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมาย แต่ยังไม่ทันไร พวกเมนัสก็ได้เริ่มโจมตีอีกครั้ง เมื่อสถานการณ์สงบลง เลกูลัสก็หายตัวไปซะแล้ว เธอได้ใช้จังหวะชุลมุนเมื่อครู่นี้หลบหนีไปอีกครั้ง ซอนเนโตไม่ยอมถอดใจกับภารกิจ แม้ว่าพายุการจะเริ่มใกล้เข้ามาทุกที เธอได้ขอให้ผู้ตรวจการทั้งสองกลับไปก่อน เธอจะขอตามหาเลกูลัสต่อไป ซึ่งเวอร์ตินก็จะติดตามไปด้วย เพราะเธอมีจุดประสงค์บางอย่างที่ยังไม่สามารถบอกใครได้
I see. Let's go, Sonetto.
Are you coming with me? Ah, thank you. I thought you would leave after breaking through.
It's okay. I have my own mission. Also, in Kingly Court.
เวอร์ตินและซอนเนโตได้เดินทางเข้ามายังตัวเมืองตามคำแนะนำของผู้ตรวจการ พวกเธอได้เบาะแสที่อยู่ของเลกูลัสจากเด็กหนุ่มขายหนังสือพิมพ์ ณ ตอนนี้เลกูลัสกำลังซ่อนตัวอยู่ในคาเฟ่ใกล้ๆ เมื่อไปถึงซอนเนโตก็สังเกตเห็นอาหารที่กำลังลอยอยู่ จากข้อมูลที่มีเลกูลัสคือผู้ใช้อาร์เคนที่เกี่ยวข้องกับการหักเหแสง เธอน่าจะใช้พลังของเธอในการทำให้ร่างกายล่องหน เมื่อทดสอบดูก็พบว่าเป็นเลกูลัสจริงๆ ซอนเนโตสงสัยว่าทำไมเลกูลัสถึงไม่ยอมลงทะเบียนผู้ใช้อาร์เคน แถมยังมีท่าทีขัดขืนเป็นอย่างมาก เลกูลัสจึงตอบไปตามตรงว่าการลงทะเบียนคือการเปิดเผยตัวตน เปิดเผยที่อยู่ ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่โจรสลัดอย่างเธอต้องการ เมื่อดูเหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่อง การต่อสู้ระหว่างคนทั้งสองก็ได้เริ่มต้นขึ้น
Moment, now night.
ซอนเนโตเอาชนะเลกูลัสได้ในที่สุด เวอร์ตินรีบเข้าไปดูอาการของเลกูลัส เพราะเธอดูเหมือนจะบาดเจ็บหนัก แต่ความจริง เวอร์ตินกำลังสร้างโอกาสวางอุบายให้เลกูลัสหลบหนี โดยยื่นข้อแลกเปลี่ยน คือการไปเจอกันที่ร้านหนังสือบนถนนออกฟอร์ดในภายหลัง เลกูลัสหนีไปได้ ซอนเนโตยังคงยืนกรานว่าจะตามหาเลกูลัสต่อไป แม้ว่าพายุกำลังจะใกล้เข้ามาทุกที อย่างน้อยๆก็ขอได้ตรวจสอบร้านค้าแถวๆนี้เสียก่อนช่วงเวลาหลบหนีนั้นเกิดขึ้นอย่างสั้นๆ เลกูลัสน่าจะยังไปได้ไม่ไกล ภาพตัดมาที่เลกูลัสที่ไม่ได้ไปร้านหนังสือบนถนนออกฟอร์ดตามที่เวอร์ตินนัดหมาย แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดซอนเนโตและเวอร์ตินได้เข้ามาตรวจสอบยังที่นี่พอดี โชคดีที่เวอร์ตินได้เห็นเธอก่อน จึงรีบมาพรางตัวเลกูลัสเอาไว้ แล้วโกหกซอนเนโตไปว่าเลกูลัสไม่ได้อยู่ที่นี่ พอรู้แบบนั้นซอนเนโตก็เสียใจที่ภารกิจของเธอต้องล้มเหลว แต่ทันใดนั้นเอง สิ่งที่อันตรายที่สุดก็ได้คืบคลานมาถึง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น หยาดฝนที่เจิ่นองบนพื้นราวกับเป็นภาพวาด หยดสีเหล่านั้นกระหน่ำเป็นเม็ดฝนลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า สีบางส่วน หยดลงบนอาคารจนเกิดเป็นภาพลักษณ์ที่ดูประหลาดราวกับภาพวาดในหนังสือการ์ตูน เหลือเวลาอีกสิบนาที ก่อนที่พายุกาลจะมาถึง เวอร์ตินได้กล่าวเตือนซอนเนโต ซอนเนโตเองก็เข้าใจสถานการณ์ เธอกล่าวขอบคุณเวอร์ติน และตัดสินใจกลับไปในที่สุด เลกูลัสที่ตามออกมาในภายหลัง ได้เห็นฝนตกขึ้นฟ้า เธอแทบไม่เชื่อสายตา และยิ่งประหลาดใจเข้าไปอีก เมื่อได้เห็นว่าผู้คนยังใช้ชีวิตกันตามปกติ ราวกับว่ามีแค่เธอเท่านั้นที่เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น นั่นเป็นข้อพิสูจน์แล้วว่า เลกูลัสคือคนที่เวอร์ตินตามหา ในระหว่างที่เลกูลัสกำลังสติแตก เวอร์ตินได้เปิดกระเป๋าถือของเธอ และจัดแจงให้เลกูลัสเข้าไปอยู่ในนั้น ณ วินาทีที่พายุกาลได้มาถึง
What? What? I'm not them. I'm here to protect you.
เลกูลัสไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น เธอไม่เข้าใจว่าเมื่อครู่นี้คืออะไร อย่าว่าแต่เลกูลัสเลย ขนาดเราคนเล่นเองก็ยังไม่เข้าใจ เวอร์ตินว่าการทดสอบนั้นเป็นไปได้ด้วยดี เลกูลัสสามารถเผชิญหน้ากับพายุกาลได้ เวอร์ตินจะอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เธอร่ายคาถาและพาเลกูลัสเข้าไปยังในกระเป๋าเดินทางของเธอ ถ้าให้นึกภาพง่ายๆมันก็เหมือนกระเป๋าเวทมนต์ของนิวส์กามันเดอร์จาก Fantastic Beasts นั่นเอง เวอร์ตินเรียกมิติพิเศษในกระเป๋าเดินทางว่าอาร์ค มิติที่ล่องลอยอยู่ท่ามกลางพายุกาล เธอได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการว่าเธอมาจาก Saint Pavlov Foundation เธอเติบโตที่นั่นเช่นเดียวกับผู้ตรวจการที่แยกทางไปก่อนหน้านี้ มีตำแหน่งเป็น Timekeeper ผู้ที่คอยบันทึกช่วงเวลาของโลกภายนอก ผู้ที่บันทึกจุดเริ่มต้นและจุดจบของแต่ละยุคสมัย เวอร์ตินได้เล่าเรื่องราวของบุคคลสำคัญในบางช่วงเวลาที่เธอเคยเจอให้เลกูลัสฟัง พร้อมกับรูปถ่ายที่เธอบันทึกไว้ และเปิดเผยว่าเธอมาจากยุคสมัย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
That's the story for a long, long time to come. These photos, dating back as far as nineteen ninety-nine. That is our time.
ดูเหมือนว่ายุคสมัยของเวอร์ตินจะเกิดการย้อนกลับ มันได้เกิดขึ้นในวันสุดท้ายของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เวลาได้ย้อนมาเรื่อยๆจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เธอได้เจอกับเลกูลัส และดูเหมือนจะแน่ชัดแล้วจากการทดลอง ว่ากระเป๋าเดินทางใบนี้สามารถดำรงอยู่ได้โดยไม่ได้รับผลจากพายุกาล ที่ผ่านมาทั้งรูปถ่ายที่เธอถ่ายไว้ หนังสือพิมพ์ พืชพันธุ์ เธอทดลองกับของหลายๆอย่างและมันเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งเธอได้ทดลองมันกับเพื่อนของเธอจากยุคสมัยก่อนหน้านี้ มันไม่ได้ผล ดูเหมือนคนธรรมดาทั่วๆไปจะไม่มีหนทางเลย แอปเปิลที่ตามมาเงียบๆก็ได้แสดงตัวออกมา ด้วยความสงสัยเช่นกันว่าเพราะอะไรพวกเขาถึงรอดมาได้ เพราะเห็นสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรือเปล่า เวอร์ตินไม่สามารถตอบได้ความหวังมันเกิดขึ้นอีกครั้งหลังจากที่ได้ฟังวิทยุที่เลกูลัสกำลังจัดยามค่ำคืน เลกูลัสพูดถึงดวงจันทร์เต็มดวงในคืนหนึ่ง ทั้งที่จริงแล้วมันเป็นวันแรกของเดือน ดวงจันทร์จริงๆยังอยู่ทางทิศตะวันตก คืนนั้นมีพระจันทร์สองดวง และเลกูลัสเห็นสิ่งเดียวกันกับที่เวอร์ตินเห็น เวอร์ตินจึงตัดสินใจจะลองเป็นครั้งสุดท้าย ระหว่างที่กำลังคุยกัน จู่ๆก็เหมือนจะเกิดแผ่นดินไหวเวอร์ตินคาดการณ์ว่าอาจจะมีใครบางคนเจอกระเป๋า แล้วกระทำบางอย่างกับมัน เธอจะไปจัดการให้แน่ใจว่ากระเป๋ายังปลอดภัยดี เลกูลัสได้ถามคำถามสำคัญว่าสิ่งที่เวอร์ตินกำลังทำอยู่นั้น คนขององค์กรมีส่วนรู้เห็นหรือไม่ เวอร์ตินปฏิเสธ เธอว่าทั้งหมดนี้เป็นความต้องการของเธอเพียงคนเดียว เธอไม่ต้องการให้ซอนเนตโตพาตัวเลกูลัสไป เธอกลัวว่าจะไม่ได้เจอกับเลกูลัสอีก หากพายุกาลมาถึงเหนือสิ่งอื่นใด ยังมีความจริงบางอย่างที่เธอต้องการค้นหา เลกูลัสมีท่าทีเปลี่ยนไป ดูเหมือนเธอจะเชื่อใจเวอร์ตินมากขึ้น เธอได้ขอให้แอปเปิลลูกเรือคนเดียวของเธอช่วยเหลือเวอร์ติน จัดการกับอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นภายนอกกระเป๋า ระหว่างนี้เธอมีเรื่องต้องคิดอีกมากมาย หลังจากได้รับรู้เรื่องราวอันเหนือจริงไปเมื่อครู่ และนั่นก็คือบทนำของ Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า เรียกได้ว่าตัวเกมนี้เต็มไปด้วยปริศนาที่รอคอยการค้นหาอยู่เต็มไปหมด ในช่วงเบต้านี้เองเราก็ได้ลองเล่นไปจนจบ chapter แรก เนื้อเรื่องค่อนข้างสนุกใช้ได้เลย ไว้เดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นบทสรุปให้ได้ฟังกัน และก็ขอฝากไปถึงผู้ชมที่มีโอกาสได้เล่นเกมนี้ หากเราผิดพลาดอะไรไป มีการตีความหรือเข้าใจทฤษฎีไหนผิดไป ก็รบกวนชี้แนะกันเข้ามาได้ ตัวเกมมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ เราเองก็ไม่แน่ใจว่าจะสื่อสารออกไปได้ดีแค่ไหน ยังไงก็ฝากทุกคนด้วย และก็เอาไว้เรามาเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ